ให้โล่งๆอ่ะท่านี้มีมีมีในนี้ก็มี แน่น <laughs> ทานทานทานตักแป๊ะซ่ามาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเหรอ อย่า ถ้วยเล็กอ่ะมีถ้วยเล็กไหม มาเขาเดินไม่ถึงเอาถ้วยเล็กๆอ่ะ
คนมันเยอะ
นี่นี่ข้าวนี่เลยนี่จานนี่ จากแกงส้มแป๊ะซะ ตั้งไว้เลยท่านี้ตั้งไว้เลย
นี่ขอคนคนข้าวหน่อยครับปูเลยเอาไปแถม
เอาไปแถมข้างในค่ะ
ข้างใน
ทามช้อนไม่ต้องหรอกอ๋อปลา